วยผู้ยากไร้ยากจนฟรีนะครับ
ให้ทีมที่
อาจารย์ได้สูตรยาจากองค์พระพรหมนะครับ พระพรหมท่านเป็นพ่อของอาจารย์เองนะครับ ท่านให้สูตรยาอาจารย์มาแล้ว
นะคะใน
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำเป็นอย.นะครับ เร็วๆนี้แหละนะครับ ก่อนหน้านี้อาจารย์ทำเป็นอย.เปิดบริษัทมาแล้วแต่อาจารย์ปิดบริษัทไป
ซ้อม
นะครับ อาจารย์ปิดบริษัทไปนะครับ เพราะว่าหุ้นส่วนเขาเขาอยากให้ปิดบริษัท ก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์มามาเปิดบริษัทใหม่ อาจจะเป็นจดเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้ แล้วทำแคปซูลขึ้นมานะครับ เป็นแบบแคปซูลขึ้นมานะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นมันดูแลได้หมดเลยอะ อย่างคนเป็นเบาหวานเปื่อยอาจารย์บอกไม่ต้องไปตัดขานะมันกินยาของอาจารย์แล้วแผลมันจะแห้งคาตาเลย แผลแห้ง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 แล้วก็หายไปเลยนะเอามันขนาดนั้นเลยนะ ส่วนของเรื่องผู้หญิงเนี่ย ท่านก็เอาสูตรยาเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงมาให้ด้วย เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจารย์ไม่มีส่วนผสมของอ่าพวกไอ
แล้วก็มีโอกาสได้
ยาที่เป็นพวกยาเคมีนะ ไม่มี
พาไปที่
ไม่มีใส่ยาแก้แพ้ยาแก้ปวดเหมือนพวกขี้โกงทั้งหลายแหละเขาทำกันนะ
เป็น
องค์เทพเทวดาท่านให้มาเลยนะครับ ใครจะว่ายาผีบอกก็แล้วแต่อาจารย์บอกว่าเป็นยาขององค์ปู่พระพรหม ท่านให้ลูกมาทำนะครับ อาจารย์ได้มาทำในส่วนส่วนนั้นนะครับ อาจารย์ก็มีสูตรยาเป็นของอาจารย์อยู่แล้ว แล้วทำแล้วชีวิตมันดีขึ้นนะครับ แต่ละคนเอาไปกินแล้วโรคภัยไข้เจ็บมันดีขึ้นมันหายนะ แม้แต่ผู้หญิงที่เป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งปากมดลูกมากินยาของอาจารย์มันดีขึ้นนะ ใครที่มีปัญหาภายในอะไรต่างๆ มันช่วยได้หมดนะมันแบบเบ็ดเสร็จเลย
ผม
อาจารย์เห็นคนที่เขาโฆษณากันมาเยอะแยะมากมายเนี่ย แต่ของเราเป็นอย.เราก็พูดมากไม่ได้ไงเราพูดเกินคำสั่งอย.ไม่ได้
มาก
เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาเกินจริง
นิ่งแบบ
นะตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้จดนะยังไม่มีอย.
เหนียวมากมี
ยังไม่ได้จดอยู่นะครับ อาจารย์ก็รอทรัพย์สมบัติอยู่เพราะว่ามันต้องใช้ทุนเยอะนะครับ ก็หลักแสนนะแสนสองแสนนะครับ มันก็ใช้ทุนเยอะอยู่ อาจารย์จะทำสองสูตรนะ
มีผู้ใหญ่
เกี่ยวกับสูตรของดูแลสุขภาพแล้วก็สูตรของดูแลภายในคุณผู้หญิง ทำสองตัวนี้แหละครับ อาจารย์คิดว่าท่านจะให้ทรัพย์สมบัติมาผ่าน ผ่านส่วนนี้แหละ แล้วอาจารย์บอกว่าถ้าคนจับจุดให้เป็นนะครับ มียาดีๆใน
คือให้ระวัง
เป็นของตัวเองแล้วนะมันสามารถทำให้เรารวยได้ภายในไม่กี่เดือนเลยนะ เออ แต่ว่าที่อาจารย์มาเนี่ย อาจารย์ต้องจด เอ่อเลิกทำบริษัทก่อนเพราะว่าหุ้นส่วนเขาไม่ไม่ให้เราใช้ชื่อนะครับ ก็เลยอ่ะเลิกกันไปก็เลิกว่าจะเปลี่ยนอยู่มันวุ่นวายก็ไว้ก่อนแล้วก็มาจดบุคคลธรรมดาแล้วกัน นั่นแหละ จะเล่าให้ฟังประมาณนี้ นะใครอยากจะรวยตามที่อาจารย์ว่าก็ทำตามที่อาจารย์บอกนั่นแหละ กรรมเบาบางก็มาทำพิธีกับอาจารย์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนบุญอนันต์เราก็เป็นคนสร้างขึ้นไง เราเกิดมาบุญน้อยนะครับ บุญน้อยก็ชีวิตก็ติดขัด ตกละกรรมลำบากเราก็สร้างบุญดิ บุญมันสร้างอยู่สามที่นะครับ องค์ปู่พระพรหมท่านมาบอกอาจารย์นะ มาสร้างอยู่สามที่หนึ่งครับสร้างในบ้าน ดูแลพ่อแม่ให้ดีนะครับ เนี่ยเป็นโภคทรัพย์นะ หาอะไรหาอยู่หาที่อยู่ที่กิน หาสิ่งดีๆให้ท่านทานอะไรอย่างเงี้ยดูแลท่านให้ดี
นั้น
นะครับ ดูแลพระอรหันต์ที่บ้านให้ดีนะครับ นี่คือการทำบุญในบ้านนะสองทำบุญหน้าบ้านครับ ไปใส่บาตรตื่นเช้าไปใส่บาตร
มากแล้วก็มีความอดทนสูง
ตื่นเช้าใส่บาตรทุกวันนะครับ นั่นแหละคือทำบุญหน้าบ้านสามทำบุญนอกบ้านก็คือ ไปอาจจะไปถวายสังฆทานบ้างนะครับ ช่วยเหลือคนที่ยากคนจนแบ่งปันช่วยเหลือคนทุกข์ยากนะครับทำอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้าเหมือนที่อาจารย์ทำอยู่อย่างเงี้ย นะครับ นั่นแหละคือทำบุญนอกบ้านทำบุญอยู่ที่สามที่นะสาม
ได้เหรอ
ในบ้านหน้าบ้านแล้วก็นอกบ้าน
ร้อยบาทเลยเหรอ
นั่นแหละอาจารย์ถึงบอกว่า
เอาไปที่สาม
องค์เทพเทวดาท่านมาบอกอาจารย์ทุกเรื่องทุกอย่างเลยอาจารย์บอกว่าโอ้ยท่านใจดีองค์เทพเทวดาองค์ไหนก็ใจดี แม้แต่ยายอยู่ที่
เอา
เจ้าที่นะครับยายเจ้าที่อยู่บ้านสวนอาจารย์ท่านก็ยังมาหาอาจารย์ท่านเลยบอกว่าอยากได้ทรัพย์กับยายก็ต้องแลกกันท่านบอกนะ
ว่าพาให้
ท่านบอกเลขมาถูกสามงวดติดแล้วนั่นน่ะ
คุณแม่ลง
เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยก็จะไปหายายแล้วก็จะไม่แน่ก็จะได้ไปจุดเลขกับยายขอ
เจ็ดสอง
โชคมาให้ยายนะครับ
การเงินการงาน
สองเจ็ดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยก็เข้า เข้าไหมล่ะก็เข้าอีกนะเห็นไหม
เอ่อ
ท่านให้จริงๆนะ แต่อาจารย์ไม่ซื้อไงอาจารย์ยกบุญให้พี่น้องเลยพี่พี่น้องเอาบุญของอาจารย์ไปแบ่งกัน อ่ะเอาดวงอาจารย์ไปเลยเอาไปพากันไปซื้อเลขให้ได้โชคกันทุกคน
แต่ ใจสูงนะคะเลขนี้
นะครับเนาะ
ดีเลยค่ะเบอร์นี้
อ่ะ ทำเท่านี้แหละนะครับคุณก็อยากเป็นเศรษฐีพันล้านแล้วครับอยากจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแล้ว อ่าอยากจะเป็นเศรษฐีก็ทำตามที่อาจารย์ว่านั่นแหละมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนยุ่งยากเลย มันง่ายนิดเดียวมันอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือ